อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มครั้งที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีโจทย์ตัวอย่างเพียงแค่สองข้อเนาะให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะว่าเราต้องตีโจทย์ปัญหาอย่างไรนะคะลูกปกติแล้วโจทย์ปัญหาทั่วไป เราก็จะต้องสามารถตีโจทย์ออกมาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะประโยคสัญลักษณ์ก่อนเป็นสมการก่อนนะคะแต่อันนี้ บางบางข้อที่ครูจะจะแนะนำต่อไปนี้คือบางครั้งเราไม่สามารถจะตีให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ นะคะเพราะว่าบางอันก็คือไม่สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ซึ่งเราจะยกตัวอย่างเป็นสองข้อในวันนี้นะคะ อ่ะดูนะคะลูกข้อที่หนึ่ง นักเรียนดูข้อที่หนึ่งดูโจทย์ตามครูนะคะดูโจทย์ตามครูนะเขาบอกว่านางเปรมนะคะนางเปรมมีลูกสามคนซึ่งลูกทั้งสามคนต่างก็มีครอบครัวไปหมดแล้วนั่นหมายความว่าลูกของนางเปรมทุกคนนะคะมีครอบครัวแยกย้ายไปอยู่ต่างที่หมดแล้วนะคะทิ้งแม่ไว้อยู่บ้านคนเดียวเนาะ แต่ได้ตกลงกันว่าจะผลัดกันมาเยี่ยมแม่ดังนี้ผลัดกันนะคะเขาผลัดกันมาเยี่ยมแสดงว่าไม่ได้มาพร้อมกันในทุกๆวันนะคะเขาผลัดกันเปลี่ยนกันมาเยี่ยมนะคะผลัดยังไงเขาบอกว่าลูกคนโตนะคะลูกคนโตจะมาทุกสี่วัน ลูกคนกลางจะมาทุกห้าวันและลูกคนเล็กจะมาทุกหกวันนะคะนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ลูกคนโตมาอีกสี่วันถึงจะมาใหม่ถ้าวันนี้ลูกคนกลางมาอีกห้าวันถึงจะมาใหม่วันนี้ลูกคนเล็กมาอีกหกวันถึงจะมาใหม่นะคะโอกาสที่เขาจะมาเจอกันใน ทุกวันในแต่ละวันอะวันไหนที่จะมีลูกสามคนมาพร้อมกันอะโอกาสนั้นหายากเพราะเขาไม่ได้มาทุกๆวันนะคะเขาผลัดกันมา คำถามต่อโจต่อมาบอกว่าถ้าลูกทั้งสามคนน่ะเขามาเยี่ยมแม่พร้อมกันนะมีวันหนึ่งที่เขามาพร้อมกันเลยคือวันที่สิบสี่เมษามาเยี่ยมแม่พร้อมกันเลยนะคะ จงหาว่าลูกทั้งสามคนจะมาเยี่ยมแม่อีกครั้งที่พร้อมกันเลยเนี่ยในวันที่เท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าอีกกี่วันเขาถึงจะมาเยี่ยมพร้อมกันอีก เขากำหนดให้ว่าหนึ่งเดือนนั้นมีสามสิบวันนะคะเฉพาะโจทย์ข้อนี้นะคะที่กำหนดให้หนึ่งเดือนมีสามสิบวันไม่ว่าจะเป็นเดือนใดๆก็จะมีสามสิบวันนะคะลูก ลักษณะโจทย์แบบนี้หมายความว่าให้เราหาคอรนอค่ะลูกคอรนอคอรนอของจำนวนวันคือจำนวนวันเท่าไหร่ล่ะที่เขาจะมาเจอกันพร้อมกันนะคะมาพร้อมกันนั่นคืออีกกี่วันที่จะมาพร้อมกันอีกครั้งให้เราหาคอรนออ่ะเราจะมาหาคอรนอค่ะวิธีทำ อ่าวิธีทำเราต้องหาคอรนอก่อนยังเขียนประโยคสัญลักษณ์หรือสมการไม่ได้ค่ะลูกหาคอรนอก่อนคอรนอของใครคะของสี่ ห้าแล้วก็หกค่ะวิธีการหาคอรนอที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือวิธีการหาแบบแยกตัวประกอบนะคะ เอาเริ่มจากเลขสี่ค่ะสี่เกิดจากสองคูณสอง ห้านะคะห้าเกิดจาก ห้าอ่าหนึ่งคูณห้าเดี๋ยวอธิบายอีกรอบนะคะหกเกิดจากสองคูณสามคำถามถามว่าครูคะหกเกิดจากหกคูณหนึ่งเหมือนหนึ่งคูณห้าได้ไหมไม่ได้ค่ะลูกเพราะว่าหกเป็นจำนวน ไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะเขาจะเป็นตัวประกอบเฉพาะไม่ได้ดังนั้นทุกตัวต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะหมดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง สองค่ะสองเป็นจำนวนเฉพาะใช้ได้สองตัวนี้ก็จำนวนเฉพาะอ่ะสองทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะใช้ได้สามนะคะสามเป็นจำนวนเฉพาะใช้ได้ห้านะคะห้าเป็นจำนวนเฉพาะใช้ได้ยกเว้นหนึ่งค่ะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะดังนั้นครั้งต่อไปถ้าเราเจอแบบนี้เราจะไม่เขียนค่ะว่า หนึ่งคูณห้าเราจะเขียนว่าห้าเท่ากับห้าเฉยๆเพราะหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะหนึ่งก็จะไม่เขียนเป็นตัวประกอบเฉพาะในนี้ได้นะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาคอรนอของเขา อ่าคอรนอของเขาคอรนอหายังไงคอรนอบอกว่าถ้าเหมือนกันเอามาตัวหนึ่งถ้าไม่เหมือนก็เอามาด้วยนะคะเอาหมดคอรนอคือเอาหมดนะคะเป็นคนเรื่องน้อยเป็นคนเรื่องน้อยนะคะเอาหมดเหมือนกันเอามาตัวหนึ่งอ่าดูซิอะไรเหมือนกันบ้างในสีเขียวค่ะลูก สี่มีสองหนึ่งตัวเอาสองใส่สีเขียวไว้ห้ามีสองไหมไม่มีหกมีสองไหมมีหนึ่งตัวใส่สีเขียวไว้ต่อมามาดูสีอื่นบ้าง สี่มีอะไรอีกเหลืออะไรอีกเหลือสองค่ะใส่สีเหลืองไว้ตัวที่เหลือนะคะห้ามีสองไหมไม่มีหกมีสองไหมไม่มีต่อไปเหลืออะไรบ้างอีกคะสี่หมดแล้วเหลือห้าค่ะห้ามีห้าค่ะใส่สีฟ้าไว้หกมีห้าไหมไม่มีค่ะก็พอ หกค่ะหกมีอะไรมีสามค่ะหมดได้ยังหมดแล้วจะเห็นได้ว่ามันมีสีตามนี้สีไหนที่มีเลขซ้ำกันให้เอามาตัวเดียวสีไหนที่ไม่มีเพื่อนเลยมีตัวเดียวก็ให้เอามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคอรนอของเขาคือ อ่าคอรนอคือนะคะ สองคูณสองคูณสามคูณห้าเอามาจากไหนล่ะคะครูก็เอาสองสีเขียวมาตัวหนึ่งพอมีสองตัวใช่ไหมคะสองสีเหลืองสองตัวเดียวเอามาด้วยจากนั้นสามค่ะสามมีตัวเดียวเอามาด้วย ห้าค่ะห้าก็มีตัวเดียวเอามาด้วยแบบนี้นะคะ เท่ากับผลคูณที่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะผลคูณที่ได้เท่ากับสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสามได้สิบสอง สิบสอง สาม สอง ห้าขอโทษค่ะหกสิบค่ะ หกสิบนี่คือคอรนอค่ะคอรนอคือหกสิบมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าครูขอต่อด้านนี้นะคะ หมายความว่า ลูกทั้งสาม อ่าลูกทั้งสามคน จะ มาเยี่ยมแม่ พร้อมกัน อีก นะคะที่มาพร้อมกันเลยอะ ในหกสิบวันค่ะลูกอีกหกสิบวันหกสิบวันคือกี่เดือนคะลูก สองเดือนนะคะสองเดือนพอดีเลยเพราะว่าเขากำหนดให้หนึ่งเดือนมีสามสิบวันเพราะนั้นอีกสองเดือนเขาถึงจะพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะครูขออนุญาตต่อฟังนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนดูนะคะถ้าเกิดว่าเขามาพร้อมกันครั้งแรกอ่า มาพร้อมกันครั้งแรก มาพร้อมกันครั้งแรกในวันที่สิบสี่เมษายน อีกสองเดือนอีกสองเดือนจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะอีกสองเดือนสองเดือนคือหกสิบวันนั่นเอง จะมาเจอกันอีกครั้ง ในวันที่เท่าไหร่คะ อ่าในวันที่เท่าไหร่ลูก สิบสี่เมษาสิบสี่พฤษภาคือหนึ่งเดือนก็เป็นสิบสี่อะไรคะสิบสี่มิถุนายนนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบค่ะ จะเจอกันอีกครั้งก็คือสิบสี่มิถุนายน โอเคค่ะนี่คือคำตอบในข้อที่หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกนะคะลูกต้องพิจารณาดีว่าเขาทำอะไรต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองค่ะ อ่ะข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะอ่านโจทย์ก่อนนะคะลูกอ่านโจทย์ก่อนนะนักเรียนห้องหนึ่งเป็นนักเรียนชายอ่าเป็นชายหกสิบสี่คน เป็นหญิงเก้าสิบหกคนโอ้นักเรียนห้องนี้มีเยอะมากเลยนะคะชายหกสิบสี่คนหญิงเก้าสิบหกคนต้องการจัดแถวค่ะจัดแถวนักเรียนเป็นยังไงคะ จัดแถวให้แถวละเท่าเท่ากันนะคะจัดแถวให้แถวละเท่าเท่ากันและก็ให้ได้แถวที่ยาวที่สุดนี่ตรงเนี้ยดูไว้เลยนะแถวเท่าเท่ากันและยาวที่สุดนะคะ คือ keyword ตรงนี้บอกให้รู้ว่าให้หาหอรมอนะคะหอรมอคืออะไรที่มากที่สุดเยอะที่สุดยาวที่สุดอะไรพวกนี้นะคะนี่คือหอรมอนะคะลูก อ่ะเดี๋ยวขอเขียนไว้นิดนึงเนาะอ่ะตรงนี้ขอใส่เป็นสีแดงจะได้ให้นักเรียนทิกไว้ว่าลักษณะคำสั่งแบบนี้คือให้หาหอรมอนั่นเองนะคะให้หาหอรมอนั่นเองนะ ให้หาหอรมอจากนั้นนักเรียนดูต่อค่ะ เขาบอกว่าให้ได้แถวเท่าๆกันนะแล้วก็ให้แถวที่ยาวที่สุดโดยไม่ให้ชายและหญิงอยู่แถวเดียวกันและก็ไม่ให้เหลือเศษด้วยคำถามถามว่าจะจัดได้กี่แถวและแถวละกี่คน นะคะจัดได้กี่แถวและแถวละกี่คนเรามาเริ่มหาเลยเหมือนเดิมค่ะเรายังไม่สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วต้องหาหอรมอก่อนนะคะวิธีทำค่ะวิธีทำ อ่าวิธีทำเราจะหาหอรมอก่อนค่ะหาหอรมอของใคร หอรมอของ หกสิบสี่กับเก้าสิบหกค่ะ หกสิบสี่กับเก้าสิบหกเหมือนเดิมค่ะหกสิบสี่เกิดจากอะไรเดี๋ยวเราจะหาค่ะเก้าสิบหกเกิดจากอะไรอ้าวขอใส่ตรงนี้ไว้นะคะหกสิบสี่ของครูก็คือแปดคูณแปดนักเรียนดูนะคะไอ้แปดตัวเนี้ยมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะลูกเราต้องเปลี่ยนค่ะแปดก็คือ สองคูณสองคูณสอง สังเกตนะคะแปดหนึ่งตัวก็คือสอง สามตัวแล้วเนี่ยแปดหนึ่งตัวได้สอง สามตัวแล้วคุณมีแปดสองตัว จะได้สองกี่ตัวคะ ก็ได้สองทั้งหมดหกตัวถูกต้องไหมคะได้หกตัวเลยนะใส่ลงไป นี่ครบแล้วหกตัวจากนั้นเก้าสิบหกล่ะคะเก้าสิบหกล่ะคะอ่าขอใส่ไว้ก่อนเก้าสิบหกคืออะไรไม่รู้ค่ะครูเอาสิบสองคูณแปดค่ะสิบสอง แปดได้เก้าสิบหก สิบสองก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แปดก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะดังนั้นแปดต้องแยกค่ะแปดหามาแล้วคือสองโทษสามตัวสิบสองล่ะ สิบสองเกิดจากอะไรเกิดจากสี่คูณสามค่ะสามเป็นจำนวนเฉพาะใช่แต่สี่ไม่ใช่ค่ะสี่แยกอีกค่ะสี่เกิดจากสองคูณสองค่ะอ่ะใช่แหละดังนั้นเอาเฉพาะตัวที่ใช่จำนวนเฉพาะที่มันคูณกันได้สิบสองก็คือสามกับสอง สองตัว ดังนั้นเก้าสิบหกก็คือ อ่ะดังนั้นเก้าสิบหกขอโทษค่ะขอโทษไม่ใช่เก้าสิบหกนะสิบสองเนาะเดี๋ยวคำถามต่อมาจะมีนะคะโอเคนะสิบสองนะคะสิบสองเกิดจากอะไรล่ะคะสิบสองเกิดจากสองคูณกันสองตัวแล้วคูณด้วยสามเอาละแปดคือสอง สามตัวสิบสองคือสอง สองตัวแล้วคูณด้วยสาม หนึ่งตัวเก้าสิบหกของครูมีสองกี่ตัวคะ อ้าวมีสองทั้งหมดห้าตัวจะห้าตัวมีใครคิดออกไหมและตบท้ายด้วยเลขอะไรคะเลขสามค่ะ เดี๋ยวเราจะหาคอหอรมอของเขา หอรมอของเขาก็คือ นักเรียนดูนะคะหอรมอบอกว่าถ้าเหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกันเอามาตัวหนึ่งถ้าไม่เหมือนไม่เอา นะคะถ้าเหมือนกันนี่เหมือนกันเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันคู่นี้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 ไม่เหมือนไม่เอานะจ๊ะคู่นี้ไม่เหมือนไม่เอา อ้าวอะไรที่ไม่เหมือนฉันจะไม่เอานะคะอ้าวไม่เหมือนใช่ไหมไม่เหมือนไม่เอาอันไหนที่เหมือนเอามาค่ะเอามาอย่างละตัวแสดงว่าเหมือนอยู่ห้าแถวแต่ละตัวก็คือเลขสองหมดเลยก็คือสองห้าตัวนั่นเอง นะคะสองห้าตัวสองห้าตัวคูณกันได้สามสิบสองค่ะนั่นหมายความว่า เขาจะจัดได้แถวละกี่คนคะลูกแถวละสามสิบสองคนนะคะแถวละสามสิบสองคนนะ อ่า จัดได้ แถวละ สามสิบสองคนได้กี่แถวล่ะ จัดจะได้จะได้จำนวนแถว จำนวนแถวนะคะชายชายมีกี่คนคะหกสิบสี่คน จะได้กี่แถวคะ ก็เอาหกสิบสี่ตั้งแล้วหารด้วยจำนวนคนคือสามสิบสองค่ะเท่ากับสองแถวค่ะฝ่ายหญิงค่ะหญิงมีกี่คนหญิงมีเก้าสิบหกคนค่ะหญิงมีเก้าสิบหกคนนะคะหญิงมีเก้าสิบหกคน จะได้กี่แถวคะ จะได้เก้าสิบหกหารด้วยสามสิบสองเท่ากับสามแถวค่ะสามแถวนะคะรวมกันตรงนี้เป็นกี่แถวคะเนี่ยห้าแถวนะคะห้าแถวอ่าโอเคค่ะตอบค่ะ ตอบว่า จัดได้ห้าแถว ห้าแถวแถวละ สามสิบสองคน นะคะโอเคนี่คือคำตอบนะคะคำตอบในข้อนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะลูกลักษณะแบบนี้นะอ่ะดูต่อ วันนี้มีตัวอย่างแค่สองข้อค่ะหนึ่งกับสองนี่อย่าลืมนะคะมีข้อหนึ่งนางเปรมข้อสองก็คือนักเรียนจัดแถวนะคะจากนั้นวันนี้มีอะไรอีกนักเรียนมาดูเกณฑ์การส่งงานวันนี้นะคะเกณฑ์การส่งงานวันนี้นะคะส่งที่ไลน์ส่วนตัวของครูก่อนสองทุ่มเอาไปห้าคะแนน อ่านให้ละเอียดก่อนนะคะไลน์ส่วนตัวก่อนสองทุ่มห้าคะแนนส่งงานในอัลบั้มคณิตศาสตร์พื้นฐานนี่นะคะซึ่งพอหลังสองทุ่มครูจะลงเป็นรูปภาพไปให้ในนี้นะคะนักเรียนก็ลอกแล้วก็ส่งไว้ในอัลบั้มนี้เหมือนเดิมก็คือก่อนแปดโมงเช้าได้สองคะแนนส่วนคนที่ไม่ส่งเลยไม่ว่าจะทางไหนก็คือศูนย์คะแนนนะคะลูกศูนย์คะแนนนะคะนักเรียนก็เลือกเอาเลยหนูจะเอากี่คะแนนนะคะหนูเลือกได้นะคะลูกโอเคนะคะนี่คือเกณฑ์การส่งงานนะต่อมาวันนี้มีคะแนนพิเศษค่ะดูให้ครบก่อนอย่าเพิ่งปิดไลฟ์ครูนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ นี่ค่ะคะแนนพิเศษวันนี้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมเพิ่มคะแนนพิเศษนะคะ มีแบบฝึกหัดอยู่สองข้อ ถ้าทำผิดจะได้ข้อละหนึ่งคะแนนทำถูกได้ข้อละสามคะแนน ส่งที่ไลน์ส่วนตัวก่อนสองทุ่มนะคะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูก่อนสองทุ่ม อันนี้เป็นคะแนนพิเศษนะคะ เลยสองทุ่มขออนุญาตไม่รับส่งนะคะ เป็นคะแนนพิเศษนะ ถ้าเลยสองทุ่มคือไม่รับส่งแล้วนะคะลูก คือณตอนนี้มันเพิ่งจะ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงดังนั้นเลยสองทุ่มไม่รับแล้วนะคะสองข้อนี้นะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูนะคะ แสดงวิธีทำให้ละเอียด แสดงวิธีทำให้ละเอียดนะคะ แสดงวิธีทำให้ละเอียด โอเคนะคะ อยากให้นักเรียนทำนะคะ เพราะว่าแม้นักเรียนจะทำผิด นักเรียนก็ยังได้ข้อละหนึ่งคะแนนเป็นค่าทำนะคะ ส่วนคนที่ทำถูกก็จะได้ข้อละสามคะแนน ถ้าถูกหนึ่งข้อก็สามคะแนน ถ้าถูกสองข้อก็หกคะแนน โอเคนะคะลูกนะ ดูให้ชัดเจน นี่คือเกณฑ์การส่งงานวันนี้ สองก่อนสองทุ่มที่ไลน์ส่วนตัวไปห้าคะแนน มีแค่สองตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ถ้าส่งในอัลบั้มก็คือสองคะแนน ไม่ส่งคือศูนย์และคะแนนพิเศษวันนี้มีหกคะแนนนะคะ มีหกคะแนนนะคะ ส่งก่อนสองทุ่มค่ะ หลังสองทุ่มไม่รับแล้วนะคะ ลูกหลังสองทุ่มไม่รับแล้วนะคะอ่ะโอเคค่ะ ถ้าวันนี้ นักเรียนยังไม่เข้าใจครูอยากให้นักเรียนกลับมาอ่านใหม่อีกรอบนะคะ กลับมาทบทวนมาฟังใหม่อีกรอบนะคะ มันฟังได้เรื่อยๆนะนะคะลูก โอเคค่ะ วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ